สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม Line Rangers ครับผมตอนนี้ก็มาอยู่ใน ID รองนะครับเราจะไปหาเกียร์8ดาวให้ ID รองกันครับเข้าไปที่นี่ไอ้ม่วงๆข้างบนนะไอ้ร้านค้าข้างบนนะครับกดเข้าไปเลย คุกกี้ครับ เราฟาร์ม stage ทุกอย่างนะเคลียร์ quest รายวันทุกๆวันนะครับมันจะได้คุกกี้มา คุกกี้ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมมี610ผมจะแลกไอเกียร์8ดาวนี่ครับผมหมวกโรงเรียนของอีเดนครับผม จัดไป ใช้คุกกี้500นะครับในการแลกมานะครับผม ปึ๊บแลกเรียบร้อย ดีสุดก็อันเนี้ยแหละ นอกนั้นก็ไล่ตามลำดับความสำคัญไปนะครับ ตัวลุงอาเนียตัวกาชา กบชมพูกบดำก็ว่ากันไปเรียงตามลำดับไปนะครับผม เอาแค่นี้ก่อนวันนี้เอาแค่นี้ เพื่อนๆอย่าลืมทำ quest รายวันตรงนี้นะครับ มันได้คุกกี้วันละ80นะครับผม ไป เข้าไปที่อุปกรณ์ครับมาหรือยังอยู่ช่องท้ายนี่ครับผมมาแล้ว อันดับแรกเลยนะครับเข้ามากดล็อกอุปกรณ์ก่อนเลยเผื่อลั่นขายไป เดี๋ยวจะงานเข้านะผมเรียบร้อยล็อกเสร็จแล้วนะฮะ จากนั้นครับ ผมจะทำการ อัปเกรด สลับออปชั่นข้ามขีดจำกัด ต่างๆนานาอ่ะไปเลยเอาให้ครบเลยนะครับสุดๆเลยครับวันนี้ ทีนี้อัปเกรดก่อนอันดับแรกเลยนะผมอัปเกรดเลย ได้เกียร์มาใหม่ๆต้องอัปเกรดก่อน เติมเติมเติมเข้าไปครับเติมเติมเข้าไปครับอัพไปฮะ รูบี้โอ้โหเกือบแตะหมื่นแล้วว่ะไอดีลองนะ 9,200 รูบี้ก็เยอะเหลือเกินนะครับพี่อาร์ต เอาแล้วเอาแล้ว หมวกโรงเรียนของอีเดนนะฮะ เกียร์ฟรีสุดดี ตีบวกไป จะพอไหมจะพอไหมน่าจะพออยู่มั้ง ไปลูกไป ตีบวกเข้าไปลูก บวก3แล้วบวก3แล้ว อีกนิดนึงครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ บวก4แล้วครับ และอันอีกอันนึงอันนี้ไปเต็มแม็กครับผม เราอัปเกรดอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อย จากนั้น มันจะขึ้นคำว่าข้ามขีดจำกัดโผล่เข้ามาครับผมแทนอัปเกรดนะครับ กดข้ามขีดจำกัดไปเลย เพิ่มเพิ่มเพิ่มให้ ใช้เขี้ยวมังกรนะครับ กดอัพไป ให้มัน max ไปเลย ต่อไปเป็น skill บวกโผล่เข้ามาอีก แล้วก็กด skill บวกเข้าไปเลย ใช้ขนนกฟินิกซ์อันนี้ อัด max เลยครับ อุ้ย เกียร์8ดาวนะครับนานๆมาที ID ลอง นับชิ้นได้เลยเนี่ยมีไม่เยอะครับเกียร์8ดาว ต่อไป เหลือคำว่าสลับ option อย่างเดียว เอาไปวัยรุ่น เราจะเอาค่าอะไรดีล่ะ มันมีหลายค่านะครับเราเลือกดูได้อัปเกรดธาตุก็มีลดแร่ก็มี นี่ครับพลังโจมตีกายโจมตีเวทมีหมด อยู่ที่ว่าเราจะใส่ตัวละครไหนก่อนเดี๋ยวผมขอไปดูทีมป้องกันก่อนนะ ธาตุไฟผมมี น้องเมกูมินมีแล้วเกียร์8ดาวช่องกลางช่องท้ายอันนี้ข้ามไป ใส่ธาตุไฟนะครับเพราะฉะนั้นผมจะใส่ให้อัศวินดำครับ ตัวกันบินของเรานั่นเอง ลดแร่แล้วกันให้เกียร์เป็นนี้เป็นลดแร่แล้วกันครับใส่แทนกระดิ่งทองคริสต์มาสนะครับ เอาละ เราจะมาสลับเปลี่ยนนะ เพราะฉะนั้น เมื่อเรารู้ตัวละครใส่แล้ว ไอ้ตัวกันบินนี้ผมขอเลือกเป็นลดแร่ครับ option ตรงนี้นะครับ เลือก option ไป ลดแร่มีอยู่นะ ลดแร่มีอยู่ ลดไป ยังไม่เจอก็รีไปเรื่อยๆครับ รีไปเรื่อยๆ มันใช้ในการสลับใช้คัมภีร์นะครับสลับนะครับ30คัมภีร์ครับกับเงินในเกมอีก 100,000 บาทนะครับผม กดไปเรื่อยๆนะครับหารถแร่อ่ะ ไปเรื่อยๆลูกไปเรื่อยๆยังไม่เจอครับยังไม่เจอ เคลื่อนที่ไม่เอา เอารถแร่หน่อย เจอแล้วครับ เจอแล้วรถแร่ 17.4 ถือว่าพอได้ พอใช้ได้เอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนเขาแบบว่า มันคิดว่ามันน้อยไป อยากจะ ล็อกก็ได้นะกดเข้าไปสลับ option อย่างเงี้ยครับแล้วก็กดล็อกนะ เนี่ยล็อก option อย่างเงี้ย เนี่ยล็อกอย่างเงี้ย มันก็จะคือค่า ข้างบนนะมันจะไม่เปลี่ยน ค่าใช้จ่ายการผลิตแร่มันจะไม่เปลี่ยน มันจะวนเวียนค่าลบให้มันเยอะขึ้นอาจจะสูงขึ้นบางคนได้16น้อยไปอยากจะได้สัก17 18อะไรอย่างเงี้ยครับผม กดล็อกไปเลย โดยใช้ ruby ด้วยนะ5 ruby ด้วยตอนเนี้ย แต่ผม พอก่อน เก็บ ruby ไว้ก่อน เอาแค่นี้ พึงพอใจอยู่ 17.4 พอได้กดออกมาครับ เมื่อได้แล้วก็ถอดกระดิ่งไปเลยครับ ถอดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็ใส่หมวกโรงเรียนของอีเดนลงไปเลย นี่ ลดแร่ เข้าไปครับ เดิมเนี่ยมันมีอยู่ 1,560 นะครับผม โอ้ลดลงไป999แล้วเนี่ย เดี๋ยวลงเข้าไปในเกมมันจะลดเยอะกว่านี้อีก ไป เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าว ลดแร่นะครับ อ้าวบนหน้าจอไม่มีไว้ ทีมป้องกันครับ นี่ มันจะมี อัตราการใช้ skill แล้วก็ลดแร่นะครับ 30% นะครับผมแล้วก็ ลบ skill อีก 50% ประมาณนะ option เรียกลดแร่ไปนะครับ แค่นี้ก็เฟี้ยวแล้วล่ะ skill บวกนี่ตีไปแล้วด้วยดิ แต่มันไม่ขึ้นนะ <laughs> เราสามารถเช็คได้อยู่นะ ว่าถ้าเกิดว่าจะใส่ให้ตรงสายเนี่ย ใส่ให้ตัวไหนได้บ้างกดตรงนี้ครับ นักร้องใส่ได้เหรอนักร้อง ซากุระมิกุเว้ย เฮ้ยน้องซากุระใส่ได้น้องเมกุมินใส่ได้ นักร้องนักร้อง ไม่เป็นไรเอาแบบนี้แหละ เฟี้ยวฟ้าวเพื่อนๆก็อย่าลืมไปแลกนะครับ ต้องให้ได้ทุกคนนะผม ดีที่สุดก็อันนี้แหละ นานๆเกมเขาจะแจกเกียร์ฟรีนะครับ มีอยู่110ค่อยแลกแล้วกัน ค่อยแลกค่อยแลกอ่ะ ถือว่าทีมป้องกันผมก็เฟี้ยวอยู่ระดับหนึ่งครับเดี๋ยวให้ พาไปดูเพื่อนๆพาเพื่อนไปดูทีมป้องกันของพี่อาร์นะครับ เกียร์ มีอยู่เท่านี้ฮะ ดองรูบี้อยู่รอเปิดเกียร์อัพมืด แล้วก็คิดมัดด้วย ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เกียร์มีน้อย เรามานับเกียร์8ดาวกันไหมทีเนี้ย เรามานับเกียร์8ดาวกัน ช่องหน้าไม่มีเกียร์8เลยครับไม่มีเลย มีเกียร์7ที่เป็นโดนแน่นอนอยู่ชิ้นเดียวครับนั่นก็คือ ถุงมือของด็อกเตอร์เซโน เชโนเชโนแล้วนะเชโนแล้วกัน ช่องกลางครับ เกียร์8มี5ชิ้นครับผม เฟี้ยวฟ้าวอยู่ ช่องท้ายครับ นี่มันเกียร์แจกฟรีชัดๆ เกียร์แจกฟรีก็ไปกี่ชิ้นแล้วเนี่ยหูฟังนี่ก็แจกฟรีนะครับผ้าพันคอนี่ก็แจกฟรี หมวกโรงเรียนอีเดนนี่ก็แจกฟรีฮะ เกียร์8มี5ชิ้นครับ ประมาณนี้ เกียร์น้อยมากเลย เดี๋ยวเจอกันนะครับเดือนนี้แหละจะได้เกียร์เพิ่มนะครับผม test ระบบ test ระบบ ตึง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  เกียร์น่ารักเหมือนเราเลยว่ะ ลองไหม ลองดูแต่เขามีตัวบินนะ พอดีเราเอาไปสอยพอดีครับ นี่ เอากันบินลงไปเล่นเลยครับผม ไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะครับ แต่การบินของผมมาแล้ว กดเองดีกว่า ดูแร่นะครับโอ้ดูแร่การบินดิ91ครับผมกดลงไป แร่ผม91เอง โอ้ลดแร่แบบขาหรือโหดมากครับ หมากรุกของเรานะแร่91แร่91ก็อย่างเฟี้ยวครับผม แต่ เกียร์กับตัวสู้เขาไม่ได้ครับ พัดไปก่อน มาดูแร่ในเกมก็เฟี้ยวแล้วล่ะ แร่91นะฮะ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ พื้นดินอาจจะสู้ไม่ได้แต่ทางอากาศเราแน่นอนนะครับ ทางอากาศเราแน่นอนนะครับ แต่เขาก็ใส่กันบินไม่ใช่หรอวะ การบินเขาเอาเราไม่ลงครับ เขามีการบินอยู่นะ เอาเราไม่ลง ตัวบินของพี่อาร์ตอย่างเฟี้ยว พาไปดูตัวบินพี่อาร์ตกัน นี่ ใส่เกียร์ฟรีหมดเลยครับ ปืนนะพันเนสไนเปอร์ครับผม รองเท้า แล้วก็หูฟังแจกฟรีนะครับ ผู้เล่นใหม่ได้ทุกคนนะครับหูฟังอันนี้ ไปต่อไปต่อ กำลังเฟี้ยวเลย ไปอีกไปอีกครับเราจะไปสอยตัวบินกัน การบินของเราแร่น้อยสุดๆเลยได้เกียร์ใหม่มาถูกใจมากครับผม ไปเด้ เดี๋ยวได้รู้จัก ไปการบินแร่น้อยไม่ใช้แร่ไม่ถึง100ครับ ใช้แร่91นะครับเพื่อนๆ91มากลุก91นะครับแร่91แร่น้อยแต่ 100% นะครับ ไปจิกป้อมเขาลูก เอาละ จิกป้อมไปจิกป้อมไป โอ้ยนัวจัดนัวจัดครับโซนนี้เอ้ยไม่ได้การรับกดอมตะไปก่อนครับ พายุพัดครับออโต้คูณ2มาเลยครับผม จับน้ำแข็งหน้าป้อมเลยครับ ไป วัยรุ่นพื้นดินตัวบินวิ่งไป สักทีดิต้องงี้ ต้องงี้ต้องงี้ฮะ โอ้แน่นอนแน่นอนครับ เกียร์ใหม่แน่นอน อีกสักทีดิอีกสักทีดิ อุ้ย เจอตึงๆว่ะลีหนีก่อน ตัวการบินเขาโหด เอาละครับ แต้มฟรีครับผมเขาไม่ใส่กันบินเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับ ตัวบินก็ไม่ใส่กันบินก็ไม่ใส่แบบนี้พี่อาร์ต บินโฉบครับ3ตัวพอ ไปเลยวัยรุ่น ก็มาเด้ ไปเด้3ตัวพอ ต่อออโต้ไปเลย กับปะเขาก็ไม่มีเรายังเล่นได้อยู่นะครับนายอำเภอ เอ้ยนายอำเภอ อย่าแดงเยอะถ้าแดงเยอะเดี๋ยวงานเข้า โดนเพิ่มแร่พันธุ์มันกันไม่ได้นะครับมันกันได้แต่ ไอเกตนาฬิกานะครับผม หยุดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะ กันหยุดเวลาได้แต่กันแร่แดงไม่ได้ ชนะ ชิวๆ ไม่ใส่กันบินโดน เอาอีกแล้วครับ ตัวละครใหม่ซะด้วยแต่ไม่ใส่กันบิน ไปต่อพี่อาร์ตไปต่อ พี่อาร์ตสายซิ่ง ทางอากาศขอให้บอกครับผมแต้มฟรี ไม่ใส่กันบินคือแต้มฟรีของเราครับ โอ้เขามาหน้าบ้านเราแล้วมาหน้าบ้านเราแล้วก็กดคูณ2ออก เหลือแต่ออโต้ไว้ฮะ จิกป้อมไปลูก2ทีจึ๊บจึ๊บ กดอมตะโชว์เลยครับ ให้ตัวบินเรายังรอดอยู่จากน้ำแข็งครับผม เรียบร้อย เอ้ยหนุกหนานนะ หนุกหนานหนุกหนาน รอบสุดท้ายครับ อีกแล้วครับท่านแต้มฟรีอีกแล้วครับท่าน โซนเนี่ยเล่นสนุก ลีกทองลีกเพชรเนี่ยเล่นสนุกมากเพราะเขาไม่ค่อยใส่กันบินกันเป็นแต้มฟรีของพี่อาร์ตเลย ไปครับ แจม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 ไปเด้ ไปต่อครับ กดคูณ2ออกก่อนเดี๋ยวใช้ไอเทมแก้ไม่ทัน จิกป้อมไว้ลูก บินดุ บินดุจิกไปครึ่งหลอดแล้ว จิกไปอุ้ย ตูม very good โอ้โห3ตัวอย่างเฟี้ยว มา พาเพื่อนๆไปดูนะครับ เกียร์ตัว เซตบิน3ตัวพิอาหน่อยนิดนึง จัดไว้ทีม2ทีม2นี่ครับ เกียร์หมดนี่เลยเกียร์ฟรีหมดนี่เลยครับ อย่างเท่อย่างหล่ออย่างเท่ครับผม หูฟังนะครับ จะเลือกเป็น option แบบนี้ พลังโจมตีกายครับผม เฟี้ยวฟ้าว ประมาณนี้แล้วกัน ตัวบินโฉบนะครับ เมื่อเขาไม่ใส่กันบิน ส่วนหูฟังไม่ใช่หูฟัง เกียร์วันนี้หมวกโรงเรียนของอีเดนนะครับ นี่ก็เฟี้ยวอยู่ ขอให้เพื่อนๆ คว้ากันมาให้ได้แล้วกันนะ หวังว่าจะได้ทุกคนแล้วกัน หวังว่าจะได้ทุกคนนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย